กูขอให้แม่งโดนแบนอ่ะเอ้า ไอ้เหี้ยแม่งหวา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้เฮียวิ่งทะลุด้วย
ให้กูเข้าไปไว้บอล หรือไม่ต้องละ
เว้ยแม่งน่าโคตรน่าขี่อะไอ้เหี้ย
ไม่มันต้องโปรด้วยวะไอสัตว์แอดมินทำเหี้ยอะไรกันวะ
ไอ้เหี้ยมันเป็นพ่อค้าแต่วาร์ปใครวะเนี่ย
เออ พ่อค้าทำไมทำนิสัยอย่างงี้วะเป็นพ่อค้าอะไรวะ
วาย ยิงดิแค่เซตแล แค่เซตแลเอาเหอะเฮีย
ควาย โคตรน่าขี่อะไอ้เหี้ย
บาว ไม่ต้องการอ่ะ ไม่ร้องขอด้วยแค่เซตแลเฮียแค่เซตแลแบ่งไปเลยวะ
อืม
ก็ได้แค่โปร
มึงต้องออกอ่ะ มึงมีปัญญายิงมั้งล่ะมีปัญญายิงก็ยิง
โอ้ยโปร
โปรจริงหรือเปล่า
พ่อค้าก็เก็บอะ
เออฮือ บอลไปเที่ยวยมโลกเลย
โปรจริงหรือเปล่าเฮียเล่นมั่ว ถ้ากูขับรถมาโดนกูสวนตายไปแล้วน่ะ
คนทำไมเขายังฝืนใจเล่นกันอยู่วะ
เขาก็เล่น2-2 1-1กันเฮียเขาเล่นกับโปร
อันนี้ไปลงไหนต่อเนี่ย
กูจะไปดูเพนบอลเพนบอลมีคน
เห็นบอล
มึงจะลงหรือไม่ลงก็เรื่องของมึง กูใจมันรัก
เห็นบอลไหนวะ
เนี่ย
ไหน
มึงฟัง
EP 001
ไอ้โป้งเกิดคนอ่ะ
ไม่เป็นไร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 
ไอ้โนโนมึงช่วยหน่อยก็ได้
กูลองไปบอล ไม่ใช่พ่อค้าหน้าหอมาอีกนะเว้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคน
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าไม่ใช่มันมาอีกนะมึงอะ
ไอ้เหี้ยนี่มันไม่เก็บโอ้ยโปรไอ้สัตว์
เปิดละ
อ้าวโปรไอ้เหี้ย
โอ้หงุดหงิดพวกโปรอะเฮีย
กูกดคลิปกูกดถ่ายคลิปแล้วมา
กูเนี่ยอัดคลิปของจริงไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเสลอมึงไง กูบอกกูหมายถึงไอ้นั่นอะโปร
โอ้
แป๊บนึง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 เดี๋ยวกูกดถ่ายคลิปก่อนถึง เออแป๊บนึงไอ้เหี้ยกดถ่ายคลิปละมาดิ มาดิไอ้เหี้ยโปรเหรออยู่ไหนวะ
ใครโปรพ่อค้าเนี่ยนะไอ้บอลสับปะรดอะ ไอ้พ่อค้าเอ้ย
ไอ้เหี้ยอยากดังเหรอไอ้สัตว์แต่เจอกู
นี่มีคนอะไรใช่ไหมพ่อค้าคนนี้ใช่ไหม
กดถ่ายคลิปแล้วมาดิ เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องห่วงไอ้เหี้ยกดถ่ายคลิปแล้วไอ้พ่อค้าเหี้ยเนี่ยโปร
เอา ไม่ต้องมา
โอ้โหข้างบนมีเป็นดงเลย
เฮ้ยเพื่อนกูเพื่อนกูไอ้เหี้ยมึงตีเพื่อนกูดิ ไอ้บอลมึงขึ้นมาดิ
นนตีกว่านนตีกว่า
อะไรวะ
เลขห้าไอ้นน
เลขหกเลขหก เลข6กับเลข5แถว2อ่ะ
เฮ้ยพ่อค้าแตก
เว้ยมันเล่นโปรเพื่ออะไรวะ
เฮ้ยแตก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 
ใครแตก
เก็บ
เฮ้ยโปรอีกแล้ว
ไอ้โปเก็บเฟกูดิเฟกูดิเอาเพื่อนเก็บหมดเลย
เฮ้ยไอ้บอลมีตัวเก็บไปคนนึง
เนี่ยกูเห็นแล้ว ไอ้บอลข้างบนเยอะนะบอล
ไอ้ตัวนั้นไม่มีตี้ไอ้บอล
ไอ้บอลดิบอลหาทีบอลหาที
ทำไมอ่ะอ๋อมึงจะดิสกันแล้วใช่ไหม
หาทีเลยหาทีเลย กูยิงโปแตกเนี่ย โปไม่หิวของจัด
แล้วใครเอาสับปะรดขึ้นไปข้างบนวะ
ใครอ่ะ ไอ้บอล
โอ้
โอ้ยบอลไอ้เหี้ย โอ้ยตายโอ้ยตายบอลมาช่วยดี โอ้โห
แล้วใครบอกให้กูหาที่ดิสล่ะเมื่อกี้เนี้ย
เอา เฮียโป เฮียโปเหรอโอ้
รออะไรอ่ะ ทำไมมันมีแต่โปไอ้เหี้ย
ว่าเราไปเล่นสองผ่าน ไอ้สัตว์เอ้ยกูใส่ยิงกับรถแตกสองเซตเลย
226ไอ้บอล
เยี่ยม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 
พวกไก่พวกปลาไม่